สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะ มาตัดเป็นผ้าทวิตนะคะ เป็นผ้าทวิต แล้วก็ มีทรงเสื้ออยู่แล้วนะคะ มีทรงเสื้ออยู่แล้วที่เราวาดขึ้นมา เป็นเสื้อแขนยาว มีกระเป๋า อาจจะล้วงด้านบนแล้วก็เป็นกระเป๋า อันนี้จกด้านล่าง2ใบนะคะ วาดไม่สวยเท่าไหร่ไม่ได้เรียนดีไซเนอร์นะคะ ก็วาดตามแบบที่ต้องการ เนาะแล้วก็อันนี้เราก็จะมาสร้างแบบกันก่อน เดี๋ยวเย็บ น่าจะทำเป็นตอนที่1ที่2ที่3นั่นแหละ แล้วอกเสื้อตัวนี้ อกอยู่ที่34นะคะ ยาว20นิ้วเป็นเสื้อขอบ แค่คลุมขอบกระโปรงนะคะ เราก็ วัดความยาวของตัวเสื้อเมื่อกี้ทำแบบไปแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าใช้ไม่ได้อีกแล้วคลิปได้แค่5นาที ก็เลยต้องตัดทิ้งเอาทำใหม่ ยาว20นะคะ ตัดตีกรอบเลยนะคะ ยาว20อกหาร4แล้วเหลือ8ครึ่งนะคะ เราก็จะตีกรอบแบบนี้เป็นสี่เหลี่ยมเลยนะคะ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ แล้วจากขอบผ้า ตรงด้านบน เราก็จะวางมา3นิ้วนะคะ ขีดไว้3นิ้ว 3นิ้วเป็นรอบคอหลังของ ลูกค้านะคะ แล้วก็ลึกหน้าลงมา3นิ้ว 3นิ้วเราก็ตีเป็นสี่เหลี่ยมเหมือนกันนะคะ สี่เหลี่ยม แล้วไหล่ของลูกค้ากว้าง13นิ้ว หารครึ่งก็เหลือ6นิ้วครึ่งนะคะ6นิ้วครึ่ง เราก็ลดไหล่ลงมา ลดไหล่ลงมาจากขอบกระดาษ ตรงนี้มาแค่นิ้ว1 4นะคะ เพราะว่าคนนี้เขาจะไหล่เขาจะตั้งไหล่ไม่ลาดมาก แล้วก็ไหล่แคบ ถ้าเราทำลึกกว่านี้ ตรงช่วงไหล่เนี่ยจะไม่พอดีจะทำให้ล้างนะคะ แล้วแต่ว่าคนไหล่ลาดหรือว่าไหล่ตั้งไหล่ตรงไหล่กว้างไหล่อะไรเราต้องขยับตามนั้นนะคะ แล้วก็วัดจาก มุมกระดาษด้านบนลงมา5นิ้วครึ่ง นะคะ5นิ้วครึ่ง จะตีเส้นก็ได้ไม่ตีก็ได้แล้วแต่ถ้าใครเก่งนะไม่ต้องตีก็ได้นะคะ ตรงนี้จากไหลลงมาจนถึงบ่าหน้าบ่าหลังเนี่ย ก็อยู่ที่ตัวของลูกค้าอีกถ้าคนตัวใหญ่ก็จะลงมา6นิ้ว 6นิ้วก็ได้ นะคะ แล้วบ่าหน้าของลูกค้า จะอยู่ที่11นะคะเราก็วาดจุดไว้5นิ้วครึ่ง5นิ้วครึ่ง และด้านหลัง12ก็6นิ้ว นะคะ เราก็จะวาด วัดจาก ไหล่ลงมา7นิ้วนะคะ มาถึงขอบตรงนี้7นิ้วเราก็วาดไปตามนี้เลย วาดบ่าหน้าบ่าหลังเสร็จนะคะ บ่าหน้าบ่าหลังเสร็จ เราก็ ตีกรอบตัดเลยตัดชิ้นหลังก่อนนะคะ ตัดชิ้นหลัง ตัดเลยตัดชิ้นหลัง เป็นกรอบ แล้วพอตัดเสร็จแล้วก็จะได้ทั้งชิ้นหน้าชิ้นหลัง แล้วเราก็เอาชิ้นบนมานะคะชิ้นบนมา แยกออกมาชิ้นหลังเราก็ได้แล้ว เราก็แยกชิ้นหน้าขึ้นมา เราก็มาทำชิ้นหน้าวาดจากไหล่ลงมา7 นิ้วครึ่งนะคะเป็นคอลึกมาถึง ตัวหน้านะคะแล้วเราก็วาดใช้ไม้บรรทัดโค้งนะคะใช้บรรทัดโค้งเลย โค้งจากด้านบนลงมา เป็นชิ้นหน้านะคะ เป็นชิ้นหน้าเสร็จ ช่วงนี้ จากอกถึงไหล่นะคะอกถึงไหล่เขาจะ9 นิ้ว 9 นิ้วเราก็วัดลงมา9 นิ้วจากไหล่ลงมา แล้วอกห่าง3 นิ้วนะคะ3 นิ้วเราก็ตีแฉกมาแบบนี้ มากลางคอหน้า แล้วเราก็พับ นะคะพับนิดหน่อยตามเส้นเนี่ย พับแล้วก็ เอานิ้วติดตายเลย นะคะอันนี้ เราก็จะวาดบ่าหน้าบ่าหลัง ได้เป็นชิ้นหน้าชิ้นหลังนะคะ ชิ้นหน้าชิ้นหลังเสร็จ ชิ้นหน้า ชิ้นหลัง ชิ้นหลังนะคะ ได้2 ชิ้น แล้วเดี๋ยวมาสร้างแขนเสื้อกันนะคะ แขนเสื้อเป็นแขนไม่ใหญ่มากเรามีเศษกระดาษ เดี๋ยวลูกค้าจะเดี๋ยวจะไม่เข้าใจเดี๋ยวเราเอาภาพ เศษกระดาษ ผืนใหญ่หน่อยนะคะ กระดาษแขนเขายาว แขนยาว21 ครึ่งแล้วก็วัดความยาวลงมาเลย21 ครึ่งนะคะ แขนยาว21 ครึ่ง นะคะ อันนี้คือความยาวของแขน แขนยาว แขนยาว 11 ครึ่งรอบวงแขนเท่าไหร่นะคะ 16 8 2 16 นะคะ 8 2 16 เราก็เช็คได้เลย 16 นิ้วนะคะ เราก็จะวัดตรงนี้ต่ำลงมา 5 นิ้ว 5 นิ้วครึ่ง 5 นิ้วครึ่งนะคะ รอบแขนบนเขา รอบแขนบน 13 13 ก็ 6 ครึ่งนะคะ เอา 6 1 4 ก็พอ 6 ตรงนี้เราก็ตี ลงไปเลยนะคะ ตีไปเลยแล้วเราแบ่งครึ่ง ตรงนี้แบ่งครึ่งนะคะ ตรงนี้แบ่งครึ่งนะคะ จากนี้มานี่แล้วก็ตรงนี้แบ่งครึ่งนะคะ ส่วนปลายแขนของเขา13ใช่ไหมคะ รอบปลายแขน12 นิ้ว 12 นิ้วเราก็ใช้ 6 มันจะใหญ่ไป 5 นิ้วครึ่ง 11 มันจะใหญ่ แล้วก็ โอ้เป็นคนแขนเล็ก เราก็เอา ไม้บรรทัดโค้งนี่นะ น่าจะใหญ่ เราเข้าอีกประมาณ 1 4 วาดแบบนี้เลย แขนยาวนะคะ กระบอกเขาไม่เอากระบอกเล็ก เอากระบอกใหญ่เป็นเสื้อทรงแบบนี้ แต่เดี๋ยวดูลูก ที แล้วเวลาเราวาดโค้งจากหัวแขนลงมา ครึ่งนิ้วนะคะ จากนี้ขึ้นไปครึ่งนิ้ว เราก็วาด แบบนี้ นะคะมาถึงตรงกลางแขนเราก็ วาดเลยมานิดนึงครึ่งนิ้วจากกึ่งกลางลงมาครึ่งนิ้วแล้วเราก็ วาดแบบนี้อย่าลึกมากนะคะ ถ้าลึกมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย แขนจะล้างนะคะ เราก็วาดแบบนี้ ดูแล้วก็ดูสัดส่วนของแขนนะคะ ว่ามัน พอดีกันไหมดูด้วยสายตาแล้ว ไม่เล็กใหญ่ให้ทุกอย่าง balance กันเสื้อก็จะออกมาพอดี แบบนี้เราก็ ไปได้เลย วัดไปได้เลยนะคะตัดไปได้เลย อันนี้เดี๋ยวดูแขนอีกทีว่าเขาเล็กไปหรือว่าใหญ่ ยังไง เวลาเราตัดเราก็ใช้ตะเข็บใหญ่อยู่แล้วนะคะ อันนี้เราก็เสร็จ แล้วนะคะ เสร็จแขนเสื้อ นะคะทรงแขนเสื้อก็จะเป็นแบบนี้ นะดูแล้วพอดีนะคะ แต่ดูปลายแขนยังใหญ่อยู่นะคะ ยังใหญ่อยู่แล้วก็เอาเข้าอีกนิดหน่อยได้เราดูว่าแขนถ้าเป็นแขนแบบนี้ เขาไม่ต้องการแขนเล็กถ้าเล็กก็จะเล็กไปเป็นเสื้อสูทเข้ารูปแต่นี้ไม่ใช่เสื้อสูทเข้ารูป เราก็เอาเข้าอีกได้นะคะ เราดูว่าใหญ่มันไม่ balance กันเราก็เอาเข้า อีกนิดหน่อย ได้ เราสวมเข้าข้อมือได้ ทุกอย่างต้อง balance กันนะคะ แล้วก็ดูผ้าทุกอย่างต้องดูผ้าลายแบบไหนทำอะไรจะสวยผ้าดอกแบบไหนตัดอะไรสวย อย่างผ้าเป็นทวิตเนี่ยเขาก็จะตัดสูทตัดกางเกงตัดกระโปรง สวย แต่เราต้องมีขอบด้วยนะคะเนี่ยเราก็จะมีริมผ้าเนี่ยเอาไปทำแขนเสื้อทำกระเป๋าทำคอหน้าคอหลังนะคะ อันนี้เราก็สร้างแบบเสร็จแล้วเนาะได้3ชิ้น แต่เดี๋ยววางผ้าตัดผ้าเดี๋ยวเราจะมาทำให้ดูอีกทีนะคะ เพราะผ้าชิ้นนี้ชิ้นใหญ่ ชิ้นใหญ่หน้ากว้าง นะคะคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ เพราะว่าเดี๋ยวเรามีถ่ายคลิปเดียวยาวเลยเนาะแล้วเดี๋ยวคลิปที่2ที่3เดี๋ยวเราจะตัดวางแบบตัดให้ดูนะคะคลิปนี้ขอจบแค่นี้นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ